ไม่ว่าแสงอาทิตย์จะสว่างเพียงใด ก็ยังมีสถานที่ที่ยังส่องไฟไม่ถึง ยิ่งไปกว่านั้น ดวงอาทิตย์ที่นายถืออยู่ทั้งเย็นชาและแผดเผาจนมืดมน ดวงอาทิตย์เช่นนั้น ย่อมไม่อาจนำความอบอุ่นสู่แดนใต้พิภพได้อย่างแน่นอน
เลือดโลหิตสีทองนั้น เกิดขึ้นมาจากการทำลายล้าง พวกเรานั้นแต่สูญเสียสิทธิ์ที่จะค้นหาความอบอุ่นนั้นไปนานแล้ว มีแค่เพียงการ เติมเชื้อไฟเท่านั้น ที่จะหลอมละลาย อนาคตที่สิ้นหวังพวกนั้นได้
ขอถามหน่อยสิ ตอนนี้นายนั้นถือเปลวเพลิงอยู่กี่ดวงแล้ว
24,041,183 ดวง
เป็นภาระที่หนักเหลือเกิน นั่นก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่นายกลายเป็นแบบนี้สินะ เทวรูปที่แตกสลาย ไม้ฟืนแห่งความเศร้าโศก
ไม่ว่ายังไง ตัวฉันก็ต้องแบกรับบาปนี้ไว้ ขอเพียงแค่เธอ ช่วยส่งเปลวเพลิงแห่งความตายมาให้ฉัน
ฉันขอปฏิเสธ ในฐานะครึ่งเทพแห่งความตาย ฉันไม่สามารถปล่อยให้นายเข้าสู่ชะตากรรมที่โหดร้ายยิ่งกว่าความตายได้
แต่ถ้าทำแบบนี้ ทั้งอนาคต อดีต และปัจจุบัน จะไม่จำเป็นต้องเจอกับ ความตายที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป
ความตายที่ไม่จำเป็นงั้นเหรอ นายน่ะไม่ใช่ ไฟนอลที่ฉันรู้จักจริงๆสินะ ขอร้องล่ะหันหลังกลับไป อย่าปล่อยให้ชะตากรรมที่ไร้สาระและไม่เป็นธรรมของนายนั้นเป็นจริง อย่างน้อยโลกหลังความตายของฉันนั้น จะได้เป็นเตียงที่นายได้นอนหลับได้อย่างสงบ
สุดท้ายแล้ว ก็ยัง ดูเหมือนว่าการต่อสู้นั้น คงจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สินะ
ช่างเจ็บปวดเหลือเกิน ฉันรู้ว่าฉันอาจสู้นายไม่ได้ หลายครั้งที่ถูกดาบนายฟันจนล้มจนนับครั้งไม่ถ้วน แต่ถึงอย่างนั้น ก็ขอให้เข้าใจว่าความมุ่งมั่นของฉันนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงไป แม้แต่เคฟาเลก็ไม่อาจบันดาลทุกสิ่งตามใจปรารถนา และไม่อาจกำหนดชะตาของชีวิตทั้งมวลได้ ไม่มีผู้ใดแบกรับสมดุลแห่งความเป็นและความตายได้เพียงลำพัง แม้แต่องค์เทพก็ตาม และก็ด้วยเหตุผลที่ฉันเลือกใน บ้านปลายของการเดินทางอันแสนสาหัสที่จะฝ่าฟันบททดสอบ และรับเอาอำนาจแห่งความตายมาไว้ในมือ ตัวข้านั้นคือหัตถเทพแห่งเงามืด Castorice ครึ่งเทพแห่งความตาย โปรดจงฟังให้ดี ผู้กอบกู้จากวันวานเอ๋ย โปรดจงหันหลังกลับไป อย่าได้มารบกวนมวลบุปผานี้ที่เพิ่งล่วงหล่นสู่ความตายเลย อะไรกัน ถึงแม้ฉันอาจจะชนะไม่ได้ แต่ฉันก็ต้องพยายาม
ถ้าเช่นนั้นก็ขอให้สิ่งนี้เป็นเครื่องบรรณาการแก่การต่อสู้อันนับไม่ถ้วนของเธอ ที่ได้สอบมาครั้งแล้วครั้งเล่า แผนของ มันกลายเป็นเถ้าธุลีซะ
ตื่นเถิด ผู้หลงทาง เห็นแสงไฟในความมืดนั้น ไม่ใช่
เปลวเพลิงศูนย์กลางแห่งความตาย ได้ถูกนำออกจากท้องของมังกรแล้ว ช่างเป็นเปลวไฟที่เจิดจ้าจริงๆมันคงส่องสว่างไปทั่วทุกแห่ง ส่องทางข้างหน้า และเจิดจ้าส่องประกายเป็นรุ่งอรุณของเอเวอเรสต์ที่จะมาถึง และจะหวนคืนช่วยนันไปแล้ว 2,3,442 ครั้ง มันกับเปลวไฟอีก 24,41,184 ดวง แล้วก็ว่านรกที่ลึกที่สุดแห่งความกระของดั้งเดิมนี้ จะถูกเผาจนมอดไหม้ได้